สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผม วันนี้แซมมีรถแคมเปญราคาเล้าเล้ามาแนะนำหนึ่งคันนะครับผมสำหรับรุ่นที่ได้รับความนิยมนะครับผมสำหรับตัวนี้เลย รีโว่ Prerunner สี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับผม คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า จดปี สองพันยี่สิบ นะครับผม เลขไมล์คันนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเมตรนะครับ บอกราคาตั้งแต่ต้นคลิปก่อนเลยครับ ราคาเราๆครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม นี่คันนี้ เราแซมจะบอกว่ารถล็อตนี้ วิ่งแต่ในบริเวณที่เขาจำกัดเท่านั้นนะครับ ช่วงล่างสวยมากนะครับ เดี๋ยวแซมให้ดู แล้วเดี๋ยวเปรียบเทียบกับ รถรุ่นเดียวกัน แต่เป็นรถคนละหน่วยงานนะ จะแตกต่างยังไง เดี๋ยวไปค่อยไปดู แต่ว่าบอกก่อนนะครับ ล้อ เป็นล้อแม็กนะครับ แต่ตัวนี้ใส่ล้ออะไหล่นะครับ เนื่องจากว่าล้อแม็กตอนนี้มันต้องนำไปปะเนี่ยอยู่ด้านท้ายนะ ไม่ได้หายไปไหนนะ เป็นแม็ก เดี๋ยวจัดการให้นะะให้ดูช่วงล่างก่อนดู เนี่ยดูช่วงล่าง เนี่ยเป็นเหมือนเป็นทรายเฉยๆ ไม่ได้เป็นดินเป็นโคลนเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูคันล็อตอื่นนะเป็นยังไงอะมาดูก่อน เลขไมล์ก่อนเลย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเมตรนะ เกียร์ออโต้กุญแจครบครบนะ นาล็อกโคนะ สวยงามวันนี้ คันสุดท้ายของล็อตนี้แล้วนะ คันสุดท้ายแล้ว เจ็ดศูนย์เจ็ดสาม นะดู หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเหมือนเดิมครับ สองพันสี่ร้อย ซีซี ตัว E นะครับผม มา ดูฝาหน้าก่อนดู เนี่ย เนี่ยหัวน็อตสวยมาก ข้างในสวยตัว L เห็นไหมสวยงามนะ สีรองพื้นเนี่ยต่างๆเห็นไหม ไม่เงา นี่ นะ มกชัดเจน แผ่นเพจชัดเจนนะครับ ออกัสปี หนึ่งเก้า นะครับ แต่ลากจดเป็นปี สองพันยี่สิบ นะ เห็นไหม ไม่มีรอยแกะซ้ายขวานะครับ แก้มหน้าซ้ายสวยดูสติกเกอร์เนี่ยยังอยู่สวยงามนะ เราก็ไล่มาเลยเนี่ย เนี่ยสวยเห็นไหม สวยงามหัวน็อตดำเมี่ยมเลย หัวน็อตดำเมี่ยมเลยเนี่ย หัวน็อตสวย เนี่ย L โคตรชัดเลยชัดเจนมากเนี่ย mark ต่างๆสวยนะครับ สวย เดี๋ยวล้างห้องเครื่องจัดการปรับสภาพให้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ปั๊มชัดเจนมากครับ สติกเกอร์เนี่ย mark ต่างๆเห็นไหม mark ต่างๆเนี่ยดู สวยงามไม่มีรอยไขเลยนะครับ นี่นะ ตัว R ชัดเจนนะ เราก็ไล่ไล่ไล่มา โหน็อตเครื่องไม่มีหนิมนะเห็นไหมไม่หนิมนะ ฝาเดิมโตโยต้านะครับ นี่ เดิมสวยงามนะครับ แก้มล่ะ นี่แก้มสวย นะครับ เอ บี เอส ปั๊มลมต่างๆสวยงามนะครับผม ดูฝาหน้าฝาเดิมๆเนี่ยตาไก่ก็ยังอยู่เห็นไหมเนี่ยยังอยู่ นี่นะดูอยู่ครบๆนะครับผม ดูแผงหม้อน้ำเนี่ย หม้อน้ำเดิมเนี่ยสวยนะครับ อืม อ่ะขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อน อ่ะ นี่นะ อืม นี่ ยางจริงๆคันนี้ได้ยางปียี่สิบสี่ด้วยยางใหม่ นะครับเนี่ยยางปีใหม่ปีสองพันยี่สิบสี่สัปดาห์ที่สองนะครับ มีการเก็บชิ้นงานก็คือในส่วนของ กันชนด้านหน้านะอันนี้เดี๋ยวเก็บงานให้นะฝากระโปรงหน้าเช่นกันเดี๋ยวจัดการให้นะเก็บงานโดยที่ไม่ได้แกะในส่วนของฝากระโปรงนะไม่ต้องห่วงว่าน็อตจะขยับนะครับผม นี่นะนี่ ยกสูงนะครับนี่ต้องเก็บเหมือนกันเนี่ยพวกรอยขูดขีดพวกเนี้ยเล็กๆน้อยๆจริงๆขัดออกนะแต่น็อต inspector เนี่ยเขาค่อนข้างละเอียดนะ เก็บให้ เนี่ยจากหน่วยงานเนี่ยอาจจะจางๆไม่แน่น่าจะไม่เห็นนะ หน่วยงานเนี่ยวิ่งแต่ในส่วนของบริเวณที่เขาจัดให้ไม่มีการออกถนนเลยนะรับรองว่าสวยช่วงล่างสวย ดูแก้มสวยไหมแก้มเกิมสวย ดู mark ก่อน เนี่ยดู mark เขาสิเนี่ยแน่นๆเลย เนี่ย แน่นเปี้ย ซอกก็สวยไหม เนี่ยซอกสวยดู สำเนารถ ปี สองพันสิบเก้า นะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า สองพันสี่ร้อยซีซี อาคเนแคปิตอลเหมือนเดิมนะ ได้กล้องบันทึกหน้าด้วยนี่ แอร์แบ็กสองลูกนะ เกียร์อัตโนมัตินะ มาตรฐานครับ ซี ดี ยู เอส บี เอ็ม พี สาม Bluetooth นะครับ เดี๋ยวลองมุดดูช่วงล่างหน่อย ไงดู ดูคานล่างนี่ไม่หนิมเลย เนี่ย สวยสวยเลยนะ ดูฝั่งนี้เห็นไหมดูคัสซี มาเดี๋ยวเทียบกับรถนี้เนาะอ่ารถนี้น่าจะเห็นรู้ว่าโลโก้หน่วยงานอะไรเนาะอ่าดูนี่ไมล์ห้าหมื่นนะคันนี้ไมล์ห้าหมื่นรถเพิ่งเข้า เนี่ยต่างเห็นไหมดินแดงต่างกันเลยเนี่ย คือสองคันเนี่ยไม่ล้างเหมือนกันนะอันนี้ไมล์ห้าหมื่นนะรถเพิ่งเข้า อันนี้ไมล์หนึ่งแสน ยังไม่ล้างทั้งคู่ต่างกันเลยเห็นไหม เนี่ย ต่างกันนะดูอีกคันนึงก็ได้นี่ก็เพิ่งเข้า อ่ะให้ดูคันนี้ก่อนดู ดูสภาพนะ ลุยลุกลงลุกลังมาเลยเนี่ย เนี่ยคันนี้ก็ช่วงล่างสวยนะครับ นะรถก็เพิ่งเข้านะครับ แล้วก็เข้าใหม่ล่าสุดของล่าสุดเลย ไม่เก้าหมื่น แต่แซมมั่นใจว่าราคาแพงกว่าคันที่แซมแนะนำแน่นอนครับ อ่ะเนี่ยจากหน่วยงานเมื่อกี้ เนี่ยโลโก้อ่ะเห็นไหมหน่วยงานเมื่อกี้เลย เห็นไหมดู แดงเชียร์ เนี่ย เห็นไหม ต่างกันเลยเนี่ยเริ่มมีสนิมแล้วเห็นไหมเริ่มมีสนิมละ เนี่ยต่างกันเลยเห็นไหม ไมล์เก้าหมื่น รถล็อกรถล็อกไมล์เก้าหมื่น แซมการันตีว่ารถไมล์ หนึ่งแสนคันที่แซมแนะนำเนี่ยช่วงล่างสวยนะครับ แล้วราคาถูกกว่ารถที่เพิ่งเข้าแน่นอนนะครับ บอกเลยมีคันสุดท้ายนะคันนี้คันสุดท้ายนะ มาดูคันนี้ต่อแล้วกัน อ่ะดูลูกกระบะก่อนเนี่ย สวยไหมเนี่ย ชัดมากชัดมากเนี่ย มาดูด้านท้ายเดี๋ยวเบาะเบอะฟอกให้นะ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลเลย เนี่ย ชัดเจนมากเห็นไหมชัดมาก เห็นไหม อ่ะดูต่อเนี่ยดู อาร์คเอิร์ก สวยเลย เนี่ย ชัดมาก กันชนท้ายเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะแล้วก็สติกเกอร์ด้านท้ายแกะให้เคมให้ E สองสี่ E มาดูท้ายแม็กไลเนอร์โตต้าด้วย เนี่ยดูกระบะท้ายเห็นไหม ตะเข็บคมมากนะครับ สี่ อาร์ ชัดเจน อาร์คด้านล่างไล่มา นี่ดู ชัด สี่ แอล เนี่ยตะเข็บเหมือนกันซ้ายขวาสวย ดู เนี่ย เนี่ยดูช่วงล่างโคตรสวยเลย ถ้อยเสียเนี่ยขาวจั๊วเลย สวยเลยนะครับ ให้ดูฝั่งนี้ เนี่ย สวย ดูกระบะก็สวยนะเห็นไหมเนี่ย สวยๆเลย เนี่ยดู อ่ะไล่มา สวยๆ เนี่ย ซอกแก้มฝั่งคนขับสวยงามนะ ดึงมาดึงให้หมด เนี่ยแน่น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 เดิมเดิม ซอกฝั่งคนขับสวยเนี่ย เนี่ยยาง วารันตียังมีอยู่เลยเนี่ย ลมยางไม่มีรอยแกะเลยสวยเบาะคนขับก็มี ยุบเล็กน้อยนะ ออโต้อ่ะไม่ใช่ครับ กุญแจรีโมทให้หนึ่งดอก รีโมทสองดอก แล้วก็กุญแจไม่ใช่รีโมทอีกหนึ่งดอกครบ กุญแจล็อกล้อไหล่ครบ อ่ะดูเลขไมล์ก่อน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะ ลูกค้าเข้าศูนย์ครั้งต่อไปนะครับ ที่เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นสามร้อย กิโลเมตรนะครับ วิ่งได้อีก เจ็ดพัน โลแน่ เพิ่งเข้ามาจากหน่วยงานนี้นะ นี่เพิ่งเข้ามา ไม่ต้องห่วงนะครับ หน่วยงานนี้กับอาคเนย์เราเป็น partner กันนะ ไม่ต้องห่วงนะ นี่นะ พวงมาลัยก็เป็น multifunction นะครับ รับสายวางสายได้นะ ผ้าหลังคาถือว่าสวยอยู่เลย ไม่มีกลิ่นบุหรี่นะ ไม่เหม็นอับ กระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับผม สวย เนี่ยรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ที่แซมพาไปดูเนี่ย รับรองแพงกว่าคันนี้แน่นอน คันนี้ ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเมตร ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวปรับสภาพเก็บงานมาเรียบร้อยเนี่ย หล่อปิ๊งแน่นอนมา เดี๋ยวพาไปดูรถเดียวกันที่เก็บงานแล้วเป็นยังไง พรุ่งนี้แซมส่งมอบครับ ลูกค้าออนไลน์จากจังหวัด ชัยภูมิ พรุ่งนี้มาเจอกันนะครับผม มาเดี๋ยวพาไปดูคันที่ รถเดียวกัน สี่ ประตูเนี่ยเหมือนกัน น้องรีเทลลิ่งกำลังปรับสภาพอยู่ นี่นี่เห็นไหม เนี่ย รถเดียวกัน รถแบบเมื่อกี้แหละเนี่ย รถเดียวกันเป๊ะ นะครับ ให้ดูเนี่ย สังเกตกท เก้าไก่เผาเจ็ดศูนย์หกแปดคันเมื่อกี้มันเก้าไก่เผาเจ็ดศูนย์เจ็ดสามไหมเนี่ยเดี๋ยวจะปิ๊งแบบนี้แหละเก็บงานไม่ต้องห่วงนะครับ เนี่ย สวยเหมือนกัน นี่เห็นไหม สวยกริปนี่ นะครับผม ราคาเล้าใจมากนะครับมีคันเดียวใคร จองก่อนได้ก่อนหวดก่อนได้ก่อนเลยนะรถสวยครับ โครงสร้างเดิมเดี๋ยวภายนอกเดี๋ยวแซมดูแลให้นะครับผม นี่นี่นะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตโกดังเทพารักษ์นะนี้เย็นละ วันนี้มาแนะนำสี่ประตูคันนี้แล้วกัน นะครับผม สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ยกสูงเกียร์ออโต้สี่ประตูนะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะ อยากได้ภาพคันนี้เพิ่มเติมโทรมานะ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผมคลิปนี้ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ